โครงการห้องเรียนพิเศษสเต็มศึกษา โรงเรียนบัวเชดวิทยา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนในโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพห้องเรียนพิเศษ โดยคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการเสริมสร้างความรู้ให้กับนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งต่อในระดับอุดมศึกษา โดยการเชิญวิทยากรภายนอกมาเสริมสร้างความรู้ในรายวิชาต่างๆ ดังนี้ วิชาเคมี วิชาฟิสิกส์ วิชาชีววิทยา วิชาโลกดาราศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาไทยเป็นต้น สอง กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอก ได้ดำเนินการพานักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอก สอง กิจกรรมดังนี้ สองจุดหนึ่ง กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ณ สถานีวิจัยและฝึกนิสิตวนศาสตร์ วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน ผ่านกิจกรรมเส้นทางวรรณกร สองจุดสอง กิจกรรมชมนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาม กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพนักเรียนห้องเรียนพิเศษ การสอบแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพนักเรียนห้องเรียนพิเศษ เอส ที อี เอ็ม และ เอส เอ็ม อี ที ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนสุรวิทยาคาร และวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สี่ กิจกรรมค่ายเสริมสร้างศักยภาพห้องเรียนพิเศษ ได้ดำเนินการพานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายปฏิบัติการทางพิเศษ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ห้า กิจกรรมการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระบบ Learn Education ในรายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หก กิจกรรมเปิดบ้านสเต็ม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนำเสนอผลงานนักเรียนในรายวิชาต่างๆ ที่ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน ด้วยการทำงานโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ จำนวนมากกว่า สามสิบ โครงงาน โดยกิจกรรมดังกล่าว เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกทักษะชีวิต กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก และมีความภูมิใจในผลงานของตนเอง ซึ่งเป็นศักยภาพที่ติดตัวนักเรียนตลอดไป เจ็ด กิจกรรมจัดซื้อสื่อวัสดุครุภัณฑ์ ห้องเรียนพิเศษ โครงการห้องเรียนพิเศษ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติจริง จึงมีการจัดซื้อสื่อวัสดุครุภัณฑ์ สำหรับให้นักเรียนได้ใช้ ในการดำเนินกิจกรรมในการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ต่างๆ ให้นักเรียนในทุกระดับชั้น แปด กิจกรรมค่ายสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อการแนะแนวศึกษาต่อ ห้องเรียนพิเศษ มุ่งเน้นสร้างความตระหนักในการศึกษาต่อ รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียน เพื่อมุ่งสู่อนาคตข้างหน้าได้อย่างรอบคอบ และเตรียมพร้อมในการค้นหาสถาบันศึกษา ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไป โดยทีมวิทยากรที่เป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าของโรงเรียนบัวเชดวิทยา ผลการดำเนินงานของห้องเรียนพิเศษในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง นางสาววริษาพลแสน สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สอง นายธนกฤษแม่นผล คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ และการจัดการเชิงธุรกิจ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาม นางสาวคณิษฐาตันตระกูล คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สี่ นางสาวนวรัตน์สิงห์ชัย คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ห้า นางสาวบุษตรีพิษเพ็ง คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี สาขาการจัดการนวัตกรรมท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยขอนแก่น หก นางสาวสุทธิลักษณ์สุขแสวง คณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เจ็ด นางสาวอติการชมชาติ คณะครุศาสตร์ วิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย แปด นางสาวกนกพรการจันดา คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เก้า นายนันทกรชื่นใจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สิบ นายไกรวิทย์สุระ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง นางสาวนันทพัฒน์ตียิ่ง สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สอง นางสาวพิชยธิดายอดยิ่งยง คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบผ่านการคัดเลือกรอบแรก โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย ระยะที่สาม ศูนย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย หนึ่ง นางสาวสุพิชชาคำเสมอ สอบผ่านการคัดเลือกรอบแรกของสถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง หนึ่ง เด็กหญิงแพรวาวุฒิยา สอบผ่านการคัดเลือกรอบแรกโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย ระยะที่สาม ศูนย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โรงเรียนสุรวิวัฒน์ หนึ่ง เด็กหญิงแพรวาวุฒิยา สอง เด็กชายณัฐดนัยคำเสมอ สอบผ่านการคัดเลือกรอบแรก เข้าศึกษาต่อโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย บุรีรัมย์ หนึ่ง เด็กชายณัฐดนัยคำเสมอ สอง เด็กหญิงแพรวาวุฒิยา สาม นางสาวสุพิชาคำเสมอ โครงการห้องเรียนพิเศษได้ทำการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนตามความสามารถเต็มศักยภาพ และสามารถมีผลงานในการเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง สิบเอ็ด รายการ จำนวน ยี่สิบหก คน เหรียญทอง สิบเอ็ด รายการ จำนวน สิบ คน เหรียญเงิน เจ็ด รายการ จำนวน สิบสี่ คน เหรียญทองแดง สอง รายการ จำนวน สาม คน และเข้าร่วม สี่ รายการ จำนวน หก คน รวมนักเรียนห้องเรียนพิเศษที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน โครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนบัวเชดวิทยา มุ่งมั่นพัฒนา ส่งเสริมความรู้ และทักษะกระบวนการ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และเต็มศักยภาพ ตลอดไป